Minecraft แต่ทุกครั้งที่ผมกิน ผมจะโตขึ้น สวัสดีครับผมเอ้ยไม่ใช่ แค่ตัวเล็กอย่างเดียว ทุกคนครับ วันนี้ภารกิจของผมก็คือตามหาของกินครับทุกคน ไม่งั้นเราจะตัวแค่นี้ว่าแต่แถวนี้มีอะไรให้กินไหมเนี่ย มันจะมีตัว อุ๊ยเหมือนเห็นอะไรครับทุกคน อุ้ยเห็นหมูโอ้ยแต่ว่ามันอยู่ข้างบนนะทุกคน เราขึ้นไม่ได้ อุ้ยไก่สวย สวยอย่าหนีนะ สวยสวยอีกทีนึง อีกทีนึงอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน เราถือข้าวอยู่ ไก่ดูก่อน เอ้ยไก่มองเราทุกคน นี่ไงเรียบร้อยโอเคทุกคนเราได้ไก่มาแล้ว อุ้ยสวย โอ้โหตัวปกติโอ้โหสักทีชิลแล้วทุกคนคราวนี้มาเลย นี่โอเคครับผมอยากให้ทุกคนกดไลค์ครับแล้วเดี๋ยวผมจะกินชิ้นนี้เอาล่ะกิน ผมรู้สึกว่ามุมมองมันสูงขึ้นนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าผมจะตัวเท่าไหร่นะลองดูดิ โอ้โห ผมเป็นยักษ์แล้วครับทุกคนอุ้ยเฮ้ยแล้วโคตรเร็วอะทุกคนโอ้โหเราเดินทางไปไหนก็สะดวกตัวใหญ่แบบนี้ถ้าอยากตัวสูงแบบผมนะฮะอย่าลืมกินนมนะ โอ้ยไอ้นี่ก็สูงเกิน